ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการรับ Watcher Antler กันนะครับ หรือเป็นเขากวางของผู้เฝ้ามองนั่นเองครับทุกคน เฝ้ามองมากขนาดไหนครับ ดวงตาเต็มเลยครับ และเขากวางตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นโทนเดียวกับไอเทมที่ออกมาในช่วงนี้นั่นเอง นี่เราใส่ Watcher Antler แล้วจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ โอ้โห ดวงตาออกมาเยอะมาก และ map ที่ทำการแจกชิ้นนี้นะครับ จะเป็น map Punch Simulator นะครับทุกคน ไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราคลิกที่คำว่า Free Limited UGC นะครับ ที่จะเป็นรูปเขากวางตรงนี้ และ Antler of Watcher นะครับ จะแจกทั้งหมด 8,000 ชิ้นด้วยกันครับ โดยมีทั้งหมด 3 เงื่อนไข เงื่อนไขแรกนะครับ เราต้องกำจัดเจ้า Noob Boss 1ครั้งนะครับ และเงื่อนไขที่2เนี่ย เราต้องกำจัดเจ้าบอสคาวบอยอีก 1 ครั้ง และในเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ เราจะต้องฟักไข่ระดับ Legend ทั้งหมด 99 ฟอง เจ้า Noob Boss จะอยู่ใน map Forest นะครับ ใน map ที่ 1 จะยืนตัวเหลืองแบบนี้นะครับทุกคน Noob Boss ให้เราต่อสู้กับมันได้เลย และบอสคาวบอยนะครับ จะอยู่ใน map Desert ใน map ที่ 2 นะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับทุกคน นี่เจ้าบอสคาวบอยครับ และก่อนที่เราจะทำการฟักไข่นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปขอพรที่ map Candy Zone ตรงนี้จะมีบ่อน้ำขอพรอยู่นะครับ ที่ช่วยเพิ่มค่าสถานะให้เรา เมื่อเราขอพรระดับสูงสุดแล้วนะครับจำนวน 1,000 เพชรเนี่ย เราจะได้โอกาสในการ drop สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในส่วนนี้จะช่วยทำให้เราได้สัตว์เลี้ยงระดับ Legend เนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคน เมื่อเราเตรียมการพร้อมแล้วนะครับ ให้เราไปเปิดสัตว์เลี้ยงได้เลย โดยสัตว์เลี้ยงระดับ Legend เนี่ยจะเปิดจากโลกใบไหนก็ได้นะครับ นับหมดเลยครับ แล้วโอกาสในการ drop จะอยู่ที่ 0.99% นะครับ ตัวไหนที่เราไม่ใช้เนี่ยให้เรากดกากบาททิ้งให้หมดเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการเคลียร์กระเป๋านั่นเอง และในขั้นตอนนี้จะใช้เวลายาวนานที่สุดนะครับทุกคน ให้เราเนี่ยกด auto ไปเลยครับ จนกว่าจะครบทั้งหมด 99 ตัว ตอนนี้จะมีไอเทมอยู่ครบทั้ง 8,000 ชิ้นนะครับ เพื่อนๆรีบเข้ามาทำกันได้เลย แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายทุกคน